ระบบเสียงนะครับผมเพื่อที่ทำการแสดงในช่วงนี้นะครับผมพี่น้อง
ปกติมันจะเท่าอันนี้ใช่ไหม
โอ้ ผู้ใดอยู่ข้างนอกนะครับผมกับพ่อจับจองบัตรคอนเข้ามาด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดได้ยินเสียงนี้เป็นเสียงของพระเอกน้อยลอยลีลาลอยสุด <laughs> พระเอกน้อยน้องยุรินะครับผม อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยู่ข้างนอกแล้วนะครับผมหรือว่าข้างในนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วก็เอาไปซื้อ
แต่มันขนาดฝั่งนู้นไหมขนาดฝั่ง
ไม่รู้ถนัดด้าน
บัตรจองตั๋วก่อนนะครับผมขออนุญาตเตรียมความพร้อมก่อนแล้วกันครับ
หน้าสวยฝั่งนี้โอ๊ย มันของขาว
สิ โอเคเลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคน คนบอกว่าใส่พญานาตี
เสื้อคู่งานคู่
งานคู่
ครับขอบคุณครับ
งานคู่ไม่ใช่เสื้อคู่ครับ
ครับผม
เสียงดังไหมครับทุกคนเสียงดังบอ
สวัสดีค่ะ <laughs> งานครู ตอนแรกไม่
เอาไปช่อง TikTok พี่สิ
ตอนแรกจะไล่ดานอีกไง ก็เลยเกิดอุบิเหตุ
ถ้าใส่เสื้อคืออัน
ตุ๊จีน
ตุ๊จีน
<laughs> คือตัวจีน พี่บาสหน้าเหมือนดาราเวียดนาม feel ดาราไง บ้านคนดูคลิปเยอะมากทุกวันนี้ feel ดารามาก น่ารัก
น่ารัก สวัสดีนะครับทุกคนเข้ามาแล้วเคาะจอเคาะใจนะครับ
เสื้อ ไม่ใช่เสื้อคู่งานคู่
เดี๋ยวจะมีงานไลฟ์เสื้ออยู่นะครับ <laughs> สปอนเซอร์มาแล้ว
เข้าได้เลย ล่าสุดพี่ฮอนน้ำพริกน้ำหยังโอ้ย เลิศเกิน เวทีทำไมเป็นใหญ่ๆ
อันนี้เวทีใหม่
อ๋อ
อันเก่าเข้าเจ้าตั้งซากกันเลยบายบาย
อุ้ยแต่สวยอยู่ มันสูงขึ้นมันก็เลยดูแบบ
มันสูงอยู่ติหรือพี่มันรู้สึกว่ามันเท่าเดิม
ปกติตรงชั้นสีฟ้าๆตรงนั้นน่ะมันจะไปอยู่ข้างหน้าใช่ไหม อันนี้มันสลับกัน กับทางเดิน
แต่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 
สวัสดีค่ะวันนี้ใครขายบัตรหน้างานอันพีเพี้ยนค่ะ
พี่เพนกับพี่บ่าวนะครับ
ทุกคนเคาะหน้าจอเร็วๆ สวัสดีค่ะพี่บาสวัสดีค่ะคนดูหายไปไหนหมด ผู้ใดไลฟ์สด ตามขึ้นกี่โมงประมาณ3 ทุ่มกว่าๆค่ะกว่าๆซื้อบัตรเสร็จแล้วค่ะขอบคุณครับ ทุกคนขอหน้าจอเร็วๆให้คนดูขอคนดู1,000 คนวันนี้ เร็วๆ
คนดูที่คิดถึง แต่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 
สวยเหรอ
แต่แต่แต่
แต่เวทีตั้งเร็วอยู่นะปกติอะ จนว่า3 ทุ่มแล้วเวทีบ่ทันแล้วอยู่ ขอจอขอใจแล้ววันนี้แสดงเร็วนะคะพี่โคราชเหมือนกันใช่ไหมใช่ วันนี้เล่นที่โคราชนะคะปักธงชัยอยู่ตลาดนัดตะขบ
เดี๋ยวพี่ไปกดแชร์ก่อน
นัตตี้ขายได้เป็นร้อยกระปุกแล้วนะป้าคือป่าแท้
แชร์แชร์เดี๋ยวแชร์เดี๋ยว
ตอนนี้คนดูหายไปไหนหมดวันนี้
เอาคือว่าไม่พูดไหนบอกน้ำเนาะ
คนเมืองไปซ้ายคือบอเมน
ไปเมืองนัตตี้เบิร์ดเลยตี้
ใส่ไปช่องพี่นัตติ
วันนี้คุณจินนี่มาบอก
มาครับ
ขอแค่ได้รอใช้
คนดูไลฟ์เพจค่ายหรือเปล่า
เดินทางเป็นทางชีวิตจะเฝ้าไปเป็นผู้แพ้ แค่มีคิดทอดมีมองจอดหัวใจ เมื่อใด ขอลืมดูแล ขอสิทธิ์เทแค่ในเด้อ ยืนแบบฟอร์มไว้ ว่าไอ้ขอเป็นแฟนน้อง เป็นตัวสำรองหมายเลขหนึ่งมาซึ้งแล้วใจ เธอเอาที่เจ้าหักเหลือเกินบังเอิญไปกันบ่ได้ ถ้าตัวจริงเขาเจ้าปันใด
ขอจอขอใจครับทุกคน
ทุกคนเคาะจอเคาะใจให้หน่อยเร็วๆขอคนดู1,000
หันผู้อายเป็นตัวแทนแน่
คน
ถึงยังบ่แพ้ ขอแค่ได้รอใช้สิทธิ์ เดินทางเป็นทางชีวิตจะเฝ้าไปเป็นผู้แพ้ แค่มีที่ทอดมีมองจอดหัวใจแน่เมื่อใดเขาลืมดูแล
ทุกคนคอมเมนต์หน่อยเร็ว
ขอสิทธิ์เทแค่ในเด้อ
เพลงจะเงียบไหม เพราะว่า วันนี้ตะคอกน่าจะไม่สู้ผมว่า
ไม่สู้
มีอะไรขายนะ
อยากให้ขายอะไรวันนี้
ทุกคนอยากให้ขายอะไร
ทุกคนอยากให้
สีแดงแรงฤทธิ์ ทุกคนดันคนดูก่อนครับขอคนดูสัก700-800ก็ได้วันนี้
ใช่อะ
ไม่เยอะ
วันนี้เงียบเหงาจัง
เกิดอีหยังขึ้นเขาเอ็ดผิดกฎ TikTok บ่นี่
เออ มีไลฟ์เพจค่ายหรือเปล่า
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ที่ติวุฒ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ไม่มี
จบ
อุ้ย
จบ
เค เคจบ ใช่ค่ะ
เอาอันยูนิต เสื้อคู่ อะไร
ว้าอย่าแซวสิไม่ใช่ นี่ไม่ใช่เสื้อคู่ค่ะ เป็น
79 บาท
เสื้อคนละตัว
ใช่เสื้อคนละตัว
หนุ่มหล่อสาวสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกคน กดเคาะจอเคาะใจให้หน่อยค่ะ
ผมมาขายยาดมบ่ขอจอขอใจให้หน่อยครับ
วันนี้จะขายอะไรดี
ไปเรียกนัตตี้มาบิ้วหน่อยเร็วนัตตี้อยู่นู่น
แชร์แล้ว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไลฟ์สดพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านกะชนกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ไม่มีคนไล่สด
มื้อนี้กะชนกันอีก ไลฟ์สดไลฟ์หยังเวอร์
เสียงไม่มีทุกคน เสียงไปใส่เบิด
ฮ้องใส่กันว่าซั่นมื้อคืนโอ
เสียงไปกับวัน้เกิดโกกีเบิดแล้ว
ย
ฮ้องเพลงสู่ FC ฟังเนี่ยแต้มเร็ว
ทุกคนอยากฟังเพลงอะไรมา พี่น้องอยากฟังเพลงหยัง สิร้องเพลงสู่ฟัง ทุกคนเคาะหน้าจอให้หน่อย
โตเกียวมิวสิค คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปี2 Presented by
อย่าว่า
น้ำปลาร้าสิริพร
ยังไม่ขึ้นหรอก
ครีมกันแดดและ body oil ผลิตภัณฑ์แบรนด์โซ
อันนี้มันเป็นสปอนเซอร์ที่เขาเพิ่งเอามาขึ้นใหม่
เซรั่มบำรุงผิวพริตตี้เกิร์ล
มันเพิ่งมา
ยาสีฟันฟินเดน ฟินคลับขอนแก่น ยาดม
เครื่องเสียงดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้น ก็นี่ไงอาจารย์ต้อมแกเพิ่งกลับมาวันนี้ ใช่ คนเยอะยังเลยค่ะ ร้องเพลงคู่เลยลูก เพลงอะไรคะทุกคน มื้อนี้อาจจะเงียบเหงาแหน่จักหน่อยเด้อ
บ่เงียบบ่เงียบ
เราอย่าอ่อม เราจะอ่อมไม่ได้ โอ้ยเราจะอ่อมได้ยังไง
ทุกคนมีใครอยากได้ยาดมไหม ไปเบิ่งโค้ดส่วนลดกัน
สวัสดีค่ะทุกคน ขอหน้าจอหน่อยเร็ว อุ๊ยสวัสดีแม่ฝนค่ะ ขายยาดมช่วยนัตตี้แม่หนีบอสมาหาสแตมบาร์เห็นไหมล่ะ น่ารักจังขอบคุณครับ ขออยู่จ้าขอบคุณค่ะ น้องบาสแฟนแม่บอกว่าน้องบาสหล่อเขาไม่เคยชมใครเด้อสันอุ้ย
น้องบาสแฟนแม่บอก
หล่อจริงไหมนี่
บาสว่าขอหล่อด้วยนะ
เขาหมายถึงว่าแฟนเพื่อนน่ะชมพี่บาสว่าพี่บาสหล่อเพื่อนไม่เคยชมใคั
หรอ คร บครับเดี๋ยววันนี้แอด
ร ไม่ใช่มันเป็นแบบอันนี้
หรอ
ยาแฝง
มิสโอเค ขอราคาหน่อยอยู่ โปรส่วนลด1กล่องก็จะอยู่ที่ประมาณ160 170แต่วันนี้ก็ยังลดมาอีกเหลือ 159แต่ขออนุญาตขาย3กล่องขึ้นไป
ใช่
ได้จักบาทมาตอนนี้
เป็นโปรแพ็คแบบ3 กล่อง
เป็นโปร 3กล่อง1กล่องมี5ก้อน3กล่อง
ซื้อได้เลยค่ะ อ๋อได้ค่ะ
ได้ลูก ทุกคน3กล่องราคาขึ้นเท่าไหร่
3กล่องได้เท่าไหร่ทุกคน
3 กล่องได้เท่าไหร่ครับตอนนี้
อุ้ยมีคนบอกว่าได้ 370จริงไหม
370 เกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้น
พี่โอ ขอตะกร้าขึ้นฮอตเลย
ปาด 390
อุ้ยมีคนกดได้370ด้วย FC จะขอถ่ายรูป
ปกติ159ใช่ไหมที่แกลดคูณ3มันก็447บาท
คูณ 3 477
477 407ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปกับน้องก่อนก็ได้ครับ
ถ่ายรูปก่อนไหมคะ
370ปาด
บาท
นัตตี้
ลดจากราคาที่ให้อีก
ตะกร้ามันตกตะกร้ามันตก
ลดจากราคาที่ให้อีกทุกคนมีคนกดได้342
342เอา กดให้หน่อย
อ๋อบางคนมันจะมีโค้ดส่วนลดไงมันจะมี
โค้ดส่วนลด กล่อง10 3กล่อง15ก้อน
ใช้ดีมากทุกคนจริงๆใช้ดีมากบอกเลยว่าโปรนี้แบบไม่ได้มี